ขออนุญาตเช็คเช็คไมค์ก่อนเนาะอันแรกเนาะอืมพาวนกับไมค์ทุกทีนะครับผมสวัสดีทุกคนกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจนะครับผมวันนี้พบการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะครับซึ่งน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวเป็นน้ำหอมของแบรนด์ ALCHEMISTYQUE นะครับผมซึ่ง เห็นใช่ปะว่าฉันก้มลงไปอ่านเพราะว่ามึงผมจะบอกว่าคลิปที่ผ่านมาที่ผมอ่านชื่อแบรนด์หรือแม้กระทั่งน้ำหอมของเขาอ่ะผมอ่านผิดเยอะมากทุกคนจนทางแบรนด์บอกว่าพี่พี่อ่านผิดนะครับผมซึ่งจริงแล้วมันอาจจะเป็นแผนของเราก็ได้การอ่านผิดนะมันทำให้แบบว่าสมมติว่า ใครสักคนหนึ่งไปถามทางแบรนด์ว่าเฮ้ยเนี่ย น้ำหอมชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ขอซื้อหน่อยเขาก็จะรู้ทันทีว่ามาจากเรานะครับผมเพราะว่า คนนั้นอ่านผิดนั่นเองทุกคน แถอันนี้แถนะครับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวโอเคสำหรับน้ำหอมวันนี้ของ ALCHEMISTYQUE อ่ะมันมีทั้งหมดสี่กลิ่นใช่ไหมวันนี้เดินทางถึงกลิ่นสุดท้ายของทางแบรนด์นะครับผมหมายถึงว่าของเซตนี้เดี๋ยวมันจะมีมาอีกนะครับทุกคนซึ่งตัวที่ผมจะนำมารีวิววันนี้คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมรีวิวต่างๆนานาไปทั้งสี่ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวที่ชื่อว่า Resurrection Shawty หรือ matcha นะครับผมมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เจ้าของแบรนด์บอกว่าพี่ชอบตัวนี้หรอทำไมพี่ถึงรีวิวเป็นตัวสุดท้ายซึ่งตอนนั้นก็แกล้งบอกไปว่าเออก็เปล่าหรอกก็แค่ไม่ได้จับตัวนั้นมารีวิวไม่ได้มาดมแต่จริงแล้วอ่ะชอบตัวนี้ที่สุดนะครับผมก็เลยถือมารีวิวเป็นสุดท้ายและในคลิปนี้ขออนุญาตพูดถึงทุกกลิ่นเลยเป็นการรวมนะครับผมน้ำหอมของแบรนด์ ALCHEMISTYQUE เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรและมีความรู้สึกอย่างไรที่ใช้ไปเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมสำหรับตัวที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Intimacy นะครับผมตัวนี้มีชื่อแปลภาษาไทยว่าการโอบกอดความใกล้ชิดนะครับผมสำหรับโน้ตของน้ำหอมตัวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับโน้ตนะครับจะมี Guaiac Wood Sandalwood แล้วก็ Musky Accord ครับทุกคนซึ่งน้ำหอมตัวนี้ถ้าคุณฟังจากโน้ตต่างๆแล้วมันน่าจะเป็นเชิงไม้ๆและมันน่าจะมีความเป็นมัสมัสใช่ไหมครับทุกคนอ่ะจะเป็นอย่างไรสำหรับ Intimacy นะครับผมหนึ่ง สอง สามที่หลังมือด้านซ้ายของผมครับปิ้ง ตัวนี้นะทุกคน ผมจะบอกว่าทางแบรนด์เคยส่งน้ำหอมเหล่านี้มาให้ผมแต่อาจจะไม่ได้ส่งครบนะซึ่งตอนนั้นอ่ะเขาส่งตัวนี้มาให้ผมดมเป็นตัวแรกๆเลยตั้งแต่เขายังไม่ได้เปิดแบรนด์อ่ะเขาส่งมาให้เลยอ่ะ ผมจะบอกว่าผมแอบชอบน้ำหอมตัวนี้มานานแล้วครับทุกคน Intimacy เนี่ย เขาเปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็นไม้ไม้นุ่มๆครับทุกคนจากที่เราอ่านโน้ตมาเนี่ยมันมีความเป็น guaiac wood มีความเป็น sandalwood ใช่ไหมคุณอย่าเพิ่งจินตนาการว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นไม้แบบจัดๆไม้หนาๆหรือเป็นไม้เปียกๆแบบไม้กฤษณาไม่ใช่นะครับผม คือทั้งหมดทั้งหมดของความเป็นไม้ของหอมตัวนี้ มันจะเป็นไม้ที่มีความแบบละมุนละมุนมันจะมีความไม้ที่มีความรู้สึกถึงแบบจินตนาการถึงหนังได้ด้วยซ้ำทุกคนความที่มันเป็นไม้แล้วนึกถึงหนังได้เนี่ยผมรู้สึกว่าด้วยความที่มันมีกลิ่นของ musky accord มาด้วยเนี่ยกลิ่นมัสอย่างเงี้ยทุกคนความมัสความนุ่มความละมุนของมัสเนี่ย พอมันไปรวมกับกลิ่นไม้ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นไม้ guaiac wood หรือ sandalwood ที่เขาใส่มาเนี่ย มันทำให้ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะเราหลับตาแล้วนึกถึงหนังได้ครับเป็นหนังเหมือนเบาะรถนุ่มๆเบาะรถหรูราคาแพงที่ไม่ใช่เบาะรถหรูที่เป็นสีดำ
Uh-oh.
ผมหลับตานะทุกคนเบาะรถอันเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นที่ออกไปเชิงแบบ เป็นเบาะรถสีครีมครีมเป็นเบาะรถสีน้ำตาลประมาณนี้นะครับทุกคนทำให้กลิ่นอ่ะมันเป็นกลิ่นที่มีความนุ่มๆละมุนละมุนมันไม่ได้เป็นไม้ที่ชัดเจนจนเราตกใจครับแต่ถ้าคุณจะมองให้มันเป็นไม้อ่ะ มันก็เป็นกลิ่นของไม้แหละทุกคนด้วยความที่มันมีความชัดเจนของโน้ตว่าเป็นไม้มาขนาดเนี้ย แต่โน้ตสามกลิ่นที่เขาให้มา มันทำเกินมันทำดีเกินมากกว่าที่จะมีแค่นั้นทุกคน คือผมดมอยู่เนี่ยผมขอเบิ้ลอีกสักทีหนึ่งแล้วกันไม่ใช่ว่ากลิ่นมันไม่ชัดนะแต่อยากรีวิวให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะให้คุณได้รับรู้กลิ่นแล้วฉันก็สามารถเปิดส่วนประสาทได้ชัดๆอ่ะ คือกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่มีความแบบละมุนมากถ้าคุณชอบกลิ่นมัสชอบกลิ่นไม้แล้วอยากได้กลิ่นมัสกลิ่นไม้ที่มีความหรูหราดูดีดูแพงเป็นคนแพงๆเป็นคนรวยๆอ่ะ น้ำหอมตัวนี้ให้ความรู้สึกอย่างนั้นได้อีกในหนึ่งนะครับผมด้วยความที่มันเป็นกลิ่นที่มีความเป็นมัสมัสที่มีความเป็น creamy ที่มีความเป็นนุ่มๆอ่ะแต่ creamy ในที่เนี้ยมันไม่ได้เป็นกลิ่นของหนมนะมันเป็นกลิ่นที่มีความแบบว่าคุณจะรู้สึกความนุ่มๆ soft ๆบางอย่างที่มีความสะอาดขึ้นมาด้วยครับทุกคน มันจะให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยถ้าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่มีความแบบว่า ชอบแต่งตัวแนวมินิมอลชอบใช้ของแบรนด์เนมชอบแต่งตัวดีชอบแต่งตัวเนียบๆหน่อยอ่ะ น้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์มากครับทุกคน คือนุ่มคือละมุนเป็นไม้นุ่มๆไม้ละมุนละมุนที่มากับกลิ่นที่มีความเป็นแบบว่า soft ๆนุ่มๆของ musky นะครับผมถ้าคุณชอบกลิ่นไม้กลิ่นมัสน้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนผมจะอธิบายประมาณนี้นะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าน้ำหอมตัวนี้มันไม่ได้มีความเป็นแบบ citrus หรือมีอะไรมาตัดเหมือนน้ำหอมตัวอื่นนะครับผมคือตัวอื่นที่ว่ามาของเขาอ่ะมันจะมีบางอย่างที่แบบว่าฟึบฟับมาให้เราแบบว่ารู้สึกเยอะมากแต่น้ำหอมตัวนี้ถึงแม้มันจะเป็นประมาณนี้ทรงๆนี้หรืออยู่บนร่างกายตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ มันแค่จะกลิ่นจางลงแล้วกลายเป็นกลิ่นที่มีความแบบมัสหอมๆในตอนท้ายกลิ่นไม้ๆมันน้อยลงอ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับทุกคนมันก็จะเกาะกลุ่มอยู่ที่กลิ่นประมาณนี้ความพิเศษของน้ำหอมแบบนี้ก็คือหนึ่งแหละ ถ้าคุณชอบน้ำหอมที่มีความเป็น musky musky ที่มีความหรูๆติดไม้นิดนึงอ่ะคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้ถ้าคุณอยากได้น้ำหอมสักกลิ่นนึงอ่ะที่ต้นจนจบอ่ะไม่มีการแบบเปลี่ยนแปลงกลิ่นมากเกินไปคุณจะชอบน้ำหอมตัวนี้แต่มันไม่ใช่น้ำหอมที่มีความน่าเบื่อครับทุกคนมันเป็นกลิ่นที่แบบดมแล้วหรูหราก็ได้ดมแล้วเซ็กซี่ก็ได้ดมแล้วเป็นลูกคุณหนูก็ได้ครับทุกคนคือมันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะมีความยูนิเซ็กซ์สูงมากผมจะไม่สามารถที่จะฟันธงได้เลยว่าน้ำหอมตัวเนี้ย เฮ้ยเหมาะสำหรับผู้หญิงนะมันก็ไม่ใช่เฮ้ยเหมาะสำหรับผู้ชายนะมันก็ไม่ใช่มันเป็นน้ำหอมที่แบบว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยอ่ะผมสามารถใช้คำว่าทุกวัยเลยนะเพราะว่า มันไม่ใช่กลิ่นที่แก่ และมันก็ไม่ใช่กลิ่นที่เด็กจนเกินไปมันเป็นคนที่กำลังพอดีคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ในหลากหลายสถานการณ์ทุกคนดังนั้นถ้าคุณอยากจะใช้น้ำหอมตัวนี้ไปเดินเล่นไปเที่ยวกับเพื่อนไปเดินห้างไปดูหนังคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ได้และคุณยังสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปงานที่มีความหรูหราดูดีดูแพงเจอญาติผู้ใหญ่ทุกคนเวลาที่เราอยากจะได้น้ำหอมสักตัวหนึ่งที่ดูดีดูแพงไปหาญาติผู้ใหญ่ได้อะมันมันไม่ใช่ง่ายๆถ้าบางทีอะเราไปใช้น้ำหอมบางกลิ่นอะที่มันมีความแตะแต่จนเกินไปอะผู้ใหญ่อาจจะไม่เก็ตหรือเขาอาจจะฉุนน่ะ แต่น้ำหอมตัวนี้ไม่มีความฉุนให้รู้สึกแย่เลยนะครับผมมันเป็นกลิ่นที่มีความแบบ คือมันดีมันหรูหราใช้ไปเดทก็ได้ใช้ไปเที่ยวกลางคืนก็ได้ใช้ไปทำอะไรก็ได้หรือแม้แต่ว่าคุณมีอาชีพที่ต้องต้องการความเป็นแบบว่าความยำเกรงคุณก็สามารถใช้ได้ความอัธยาศัยดีคุณก็สามารถใช้ได้ผมไม่รู้จะอธิบายอะไรดีในความตรงนี้เอาเป็นว่า อืมผมอาจจะพูดถึงแบรนด์อื่นแล้วกันให้คุณเข้าใจให้คุณ get ได้มีแบรนด์นึงที่ผมชอบมากอย่างซิเนียฟาร์มเนี่ยผมชอบกลิ่นที่ชื่อว่าแบบ Musk Suede ใช่ไหมเออมันเป็นเชิงนั้นทุกคนดังนั้นถ้าผมบอกว่าผมชอบ Musk Suede อะ คุณก็ให้นึกถึง White Suede ของแบรนด์อ่าอะไรนะที่แพงๆ Tom Ford อะ ใช่ครับน้ำหอมตัวนี้จะไปเชิงนั้นแต่ตัวเนี้ยจะมีความสุขุมเพราะว่าติดไม้ขึ้นมามากกว่าถึงแม้ว่าถ้าสมมุตินะว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบกลิ่นไม้มากนักอะ น้ำหอมตัวนี้ความ creamy มันสามารถเบรกกลิ่นไม้ไปได้ค่อนข้างเยอะมากทุกคนมันทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความลงตัวและสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์อีกนัยนึงน่ะถ้าคุณชอบกลิ่นไปในเชิงแบบอะไรนะ Fleur de Peau ของ Diptyque อะไม่ได้บอกว่าเหมือนนะไม่ได้เหมือนเลยนะ แต่ไอ้ Diptyque อะ Fleur de Peau มันจะมีความหืนหืนในกลิ่นใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันจะหืนน้อยลงและมีความหรูหราและแสดงตัวมากขึ้นครับทุกคนและด้วยความที่กลิ่นอะแปลภาษาไทยแล้วความหมายถึงความใกล้ชิดความโอบกอดใช่ไหม ใช่ทุกคนน้ำหอมตัวนี้ผมรู้สึกถึงความแบบว่าโอบกอดกันมาอยู่ใกล้ๆกันแต่เป็นความโอบกอดเป็นความอยู่ใกล้กันที่สามารถกระจายตัวให้ทุกคนได้กลิ่นทุกคนแบบสุดแขนสามารถได้กลิ่นนะครับผมและที่สำคัญความติดทนสำหรับน้ำหอมตัวนี้ผมจะบอกว่าติดทนมากๆครับทุกคนวันนั้นอ่ะผมใช้น้ำหอมตัวนี้ตอนเช้าช่วงประมาณสิบโมงกว่าใช่ไหมแล้วผมก็ไปกินข้าวไปทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นเรื่อยๆอ่ะ ผมอาจจะลืมกลิ่นมันไปสักแป๊บนึงอ่ะแต่พอตกประมาณช่วงเย็นๆอ่ะผมโดนฝนฝนตกนะครับผมที่อุดรอ่ะ แล้วพอฝนตกอ่ะทุกคนอยู่ดีๆกลิ่นมันโชยตีขึ้นมาให้ผมได้กลิ่นอีกรอบนึงอ่ะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้กลิ่นติดทนนะครับผมผมว่าสิบสองชั่วโมงเป็นต้นไปสำหรับ Intimacy ของแบรนด์ ALCHEMISTYQUE นะครับผมตัวนี้กลิ่นติดทนมากถ้าคุณสรรหาน้ำหอมสักตัวหนึ่งที่มีความกลิ่นติดทนนานบนร่างกายตัวนี้ตอบโจทย์และมีความยูนิเซ็ก นะครับโอเค ดังนั้นขออนุญาตพูดถึงทุกกลิ่นของน้ำหอมแบรนด์นี้เลยนะครับผมว่าเป็นอย่างไรอ่าเรามาเริ่มกันที่กลิ่นที่ชื่อว่า matcha ทุกคน matcha เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมาก ถ้าคุณชอบกลิ่นของชาเขียว ชาเขียวที่เริ่มต้นมาด้วยความเหมือนกับว่าเป็นชาเขียวที่มีความติดแบบเข้มๆนิดนึงมีความเป็นชาเขียวที่ติดขมเล็กๆในตอนแรกอะแล้วพออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆอะเขาเริ่มโชว์กลิ่นความเป็นแบบ creamy creamy ขึ้นมาในกลิ่นมันจะกลายเป็นกลิ่นเหมือนไอศครีมชาเขียวอะน้ำหอมตัวนี้จะตอบโจทย์ครับผมถ้าคุณชอบชาเขียวรักชาเขียวชอบไอศครีมชาเขียวตัวนี้ตอบโจทย์ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับผมของแบรนด์ที่ชื่อว่า Shawty นะครับ Shawty เนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความน่ารักหวานหวานติดหรูด้วยหรูหราดูดีดูแพง Shawty เนี่ยทุกคนถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับผมผมรู้สึกว่าน้ำหอมตัวนี้ผมดีหมายถึงผู้หญิงมากกว่า อยากได้น้ำหอมตัวนึงที่มีความหรูหราดูดีดูแพงใช้งานง่ายใช้ได้ทุกสถานการณ์อ่ะเป็นคนสวยๆหวานๆเนี่ยตัวนี้จะตอบโจทย์สวยหวานแต่ติดหรูด้วยนะครับผม Shawty ไปเลย หรืออีกกลิ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Resurrection นะครับผม ตัวนี้ถ้าคุณเป็นหนุ่มที่มีความกระฉับกระเฉงหนุ่มที่มีความออกกำลังกายหนุ่มที่มีความหล่อๆเท่ๆอยากได้กลิ่นสักกลิ่นหนึ่งที่เปิดตัวมาด้วยความกลิ่นที่มีความเป็น citrus และอยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆมีความติดหรูขึ้นเรื่อยๆอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับผมเป็นอีกกลิ่นหนึ่งของแบรนด์ที่ผมแบบชอบมากๆเอาจริงนะครับทุกคนในแบรนด์นี้ทั้งสี่กลิ่นที่ผมพูดมาเนี่ย ผมว่าคุณภาพของทางแบรนด์ดีมากๆด้วยความที่ผมรีวิวน้ำหอมมาค่อนข้างที่จะเยอะอย่างที่คุณเห็นกันนี่แหละ ผมสามารถพูดได้นะว่าแบรนด์ไหนใช้อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ingredient ที่ถูกแบรนด์ไหนใช้ ingredient ที่อยู่ในระบบกลางๆหรือใช้ ingredient ที่ไม่ได้แพงมากผมสามารถดมแล้วรับรู้กลิ่นได้และผมสามารถบอกคุณได้เลยว่าน้ำหอมทุกกลิ่นของ ALCHEMISTYQUE เนี่ย เขาใช้ ingredient ที่ดีครับทุกคนส่วนผสมทุกอย่างมีความหรูหราดูดีดูแพงคุณจะใช้น้ำหอมทุกกลิ่นนี้ได้โดยไม่รู้สึกถึงความฉุนจมูกทุกคนบางแบรนด์ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ ingredient ที่ดีมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบวัตถุดิบมันไม่ได้แพงหรือคนทำแบบว่าไม่ได้มาใส่ใจอะไรมากอ่ะมันจะมีกลิ่นบางอย่างของแบรนด์ที่แบบว่าตั้งใจแค่ให้มันติดทนตั้งใจแค่มันพุ่งใส่หน้าเราแต่มันไม่ละมุนแต่มันไม่เกิดขึ้นการน้ำหอมเหล่านี้ทุกคนมันละมุนทุกกลิ่นมันดีทุกกลิ่นมันหรูหราทุกกลิ่นแล้วก็ผลลัพธ์ในการใช้งานนะครับผมผมว่าทุกกลิ่นอ่ะถ้าคุณได้ฟังที่ผมพูดอ่ะแล้วก็มโนจิตตามอ่ะคุณชอบตัวไหนคุณสามารถไปซื้อได้เลยและอย่างที่ผมบอกไปครับผมภายในเดือนสิงหาคมภายในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมอ่ะปกติห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะมันจะราคาเปิดตัวเหลือแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมมันอาจจะไม่ใช่ราคาแบบเอางี้น้ำหอมที่ราคาเกิน สองพัน มาสำหรับผมอ่ะมันก็ไม่ใช่น้ำหอมที่ถูกใช่ไหมคุณอาจจะตกใจกับราคานิดนึงแต่คุณภาพวัตถุดิบขวดของเขาอ่ะ ผมว่าเกินราคา คุณสามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้ อย่าเพิ่งไปด้อยค่าว่ามันเป็นแบรนด์ไทยหรือเป็นแบรนด์ที่แบบว่าไม่ใช่เคาน์เตอร์แบรนด์นะครับทุกคน ผมเคยบอกคุณทุกคลิปแล้วว่าแบรนด์ไทยอ่ะมีคุณภาพเยอะมากๆครับ แล้วก็ ALCHEMISTYQUE เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมสามารถพูดได้ว่าคุณภาพคับแก้วคุณสามารถซื้อไปได้โดยที่ไม่ผิดหวังและสามารถใช้ได้ในทุกสถานการณ์ในชีวิตครับ ผมก็หวังว่าการรีวิวน้ำหอมครั้งนี้จะทำให้คุณเข้าใจทางแบรนด์มากขึ้น อย่าลืมเข้าไปติดตามทางแบรนด์ได้ในทาง Instagram และสามารถที่จะพูดคุยกับทางแบรนด์ได้คุยกับเขาเลยแชทไปถามเขาเลยว่ากลิ่นนี้เหมาะกับผมไหมมันเป็นยังไงคุณสามารถคุยกับเขาได้ ผมว่าเขาพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เราคุยกับเขาเพื่อที่จะได้เลือกน้ำหอมที่ดีที่สุดของแบรนด์ ALCHEMISTYQUE นะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งให้กันด้วย เราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนอ๋ออย่าลืมนะ ถ้าคุณสนใจน้ำหอมตัวไหน คุณสามารถเม้นถามผมได้ ผมจะตอบทุกอันเพราะว่าน้ำหอมสี่กลิ่นนี้ของทางแบรนด์ ALCHEMISTYQUE ละผมใช้ทุกกลิ่นแล้วครับ